วันนี้ก็จะเอาลำไม้ไผ่นะครับ มาทำเป็น ที่ปลูกต้นกล้วยไม้นะครับ ต้นกล้วยไม้ที่อยู่ในกระถางมันแก่นะครับ อายุหลายปีแล้ว ตั้งแต่เอามาปลูก ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมก็ได้ลำไม้ไผ่มาหนึ่งลำนะครับ จากสวนตัดมาไว้ได้หลายวันแล้วครับ ยังเขียวๆอยู่เลย ก็ พอดีเห็นต้น พอดีเห็นต้นกล้วยไม้นะครับ มันอยู่ในกระถาง ก็ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ มันก็แก่แล้วนะครับ บางต้นก็ตาย ออกดอกแล้วก็ตายนะครับ แต่มันก็มีบาง บางหน่อนะครับ ที่ยังมีใบเขียวๆอยู่เล็กๆ ก็จะเอามาชำใหม่นะครับ เป็นการ ดี ไอ วาย ไปในตัว ก็คือจะเอา มาชำในกระบอกไม้ไผ่นะครับ ปกติก็วางตามตามแนวรั้วบ้าน หรือว่าใส่กระถางตั้ง ไว้ตามมุมเสานะครับ พื้นที่มันมีจำกัด พื้นที่มีน้อยนะครับ ก็จะดูรกๆหน่อย ก็ พอดีมีไม้ไผ่นะครับ มีไม้ไผ่อยู่ จะลองเจาะรูนะครับ เจาะรูก็ไม่ให้มันตรงกันเฉียงๆกันนิดนึง เจาะเป็นรูนะครับ เป็นช่องว่าง เว้นระยะห่าง แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะครับ ความสวยงาม ก็ลองไอเดียนะครับ มีใครมีไอเดียดีก็ลองทำดูนะครับ หรือมีข้อติ แนะนำนะครับ ก็ ติชมได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ด้านล่าง หรือใครมีไอเดียดีๆนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ติชมได้ ลำไม้ไผ่ก็มัน ลำไม้ไผ่ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าเป็น เป็นต้น อ่า เป็นลำที่อยู่ตรงโคนนะครับ โคนไม้ไผ่ มันจะงอๆนะครับ งอไปงอมา มาทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเราเอามาทำอย่างนี้ก็ ก็ดูเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะเอาต้นที่ตรงๆมาทำก็เสียดายไม้ ไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นจะดีกว่า ต้นกล้วยไม้ที่อยู่ในกระถางนะครับ ตั้งอยู่ตามแนวรั้วบ้านนะครับ ก็ดู เหมือนจะรกๆหน่อยนะครับ บางทีมันก็เกะกะทางเดิน ก็ลองไอเดียนะครับ ลองทำแบบนี้ดู เหมือนกับเราที่ เหมือนกับที่เราทำคอนโดอยู่นะครับ ปลูกคอนโดอยู่ พื้นที่จำกัด ครับ เราก็ทำเป็นแนวตั้งนะครับ ทำแนวนอนไม่ได้ แนวนอนมันรกเกะกะนะครับ ก็ทำเป็นแนวตั้งดู ต้นกล้วยไม้ที่อยู่ในกระถางก็อายุมากนะครับ ออกดอก พอออกดอกแล้วมันก็จะเหี่ยว จะมาทำ ดี ไอ วาย ใส่ กระบอกไม้ไผ่นะครับ เป็นไอเดียใหม่ๆนะครับ สำหรับใครที่ ชอบปลูกต้นกล้วยไม้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เคยเอาในกระถางนะครับ ไปแขวนตามต้นไม้ ตามกิ่งไม้ก็ลองทำมาหมดแล้วนะครับ ลองมาทำวิธีนี้ดูกันบ้างนะครับ แปลกๆตาดี นี่ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับ พอดีมีไม้ไผ่อยู่นะครับ ก็เลย คิดอยากจะทำ พอดีไม่พอดีมีลำไม้ไผ่เหลืออยู่นะครับ ก็ คิดอยากจะทำขึ้นมานะครับ ก็เลยหยิบมาทำเลย ครับ เป็นการชำเป็นการเพาะ ต้นกล้วยไม้ที่มันเก่ามันแก่นะครับ ภายในกระบอกไม้ไผ่นะครับ เราก็ใส่ดินใส่ ขุยมะพร้าวลงไปนะครับ ใส่ขุยมะพร้าวลงไป ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ หยอดปุ๋ยลงไปก่อน หรือว่าใส่ตามหลังไปก็ได้นะครับ เอา เม็ดถุงเม็ดปุ๋ยนะครับ เอาเม็ดปุ๋ยใส่ กระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็ ห่อห่อไว้แล้วก็ยัด ไว้ตามรากนะครับ ถ้าจะไปขุดตรงสนามหญ้า จะไปขุดตั้งไว้ตรงสนามหญ้ามันก็จะตากแดดมากเกินไปนะครับ ตากแดดทั้งวัน เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีหลังคา โล่ง ก็เลยต้องเอามา มาใส่ไว้ตรงเสานี้นะครับ มันจะได้โดนแดดตอนเช้าๆนะครับ เช้าๆจะโดนแดด อ่าหลังสักประมาณสี่โมงขึ้นไปนะครับ มันก็จะอยู่ในร่ม อยู่ใต้หลังคา ถ้าโดนแดดทั้งวันก็ คงจะไม่รอด เดี๋ยว ยังไงก็จะมาอัปเดตให้ได้ชมกันนะครับว่า ผ่านไปสักระยะ มันจะติด สวยงามหรือเปล่านะครับ ต้อง รอติดตามชมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ขอบคุณครับ สวัสดีครับ